จากกรณีดราม่าแม่ปูนาเจ้าของเพจดังปูนาฟ้าใสพระรามสองกับ CEO แมนจากเต็นท์รถคุณพงษ์ซึ่งเป็นผู้ให้เงินทุนแม่ปูนา หลัง CEO แมนโพสต์คลิปอยู่กับแฟนสาว และก็มีการโทรเจรจากับแม่ปูนาพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าแม่ปูนาขอยกเลิกสัญญา แต่ยังไม่พร้อมคืนเงิน
คืนเงินส่วนที่เหลืออีกห้าแสนบาท
ไม่ค่ะยังไม่มีคำตอบว่าคืนหรือไม่คืน
คืออะไรอ่ะงง
เพราะแม่ปูนาได้รับผลกระทบโดยตรง
พี่แมนไม่ได้พูดว่าแม่ปูนาเป็นมิจฉาชีพเลยสักคำ
ไม่ค่ะไม่ได้พูดแต่ว่าเป็นสารตั้งต้นที่ไปพูดให้เราถูกโจมตีว่าเป็นมิจฉาชีพค่ะ
ใกล้วันนัดกับแม่ปูนาแล้วครับผมจะโทรหาแม่ปูนาเรื่องแบ่งผลกำไรรอบที่สาม เขาพิมพ์ในไลน์นะครับเขาพิมพ์มาว่าอยากจะขอทุนเพิ่มอีกหนึ่งล้านเขาบอกว่าจะหาผู้ใหญ่มาร่วมเซ็นเป็นพยานเป็นค้ำประกันหนึ่งคนทีนี้แม่ปูนาส่งโนติสมาหาผมบอกว่ายกเลิกสัญญา สวัสดีครับแม่ปูนาสองกันยายนนี้มาตามนัดไหมครับ
ไม่ได้เข้าไปค่ะเดี๋ยวต้องรอก่อนว่าทนายเขาจะให้ความอย่างไร
ก็คือตอนนี้จะขอยกเลิกใช่ไหมครับ ถ้าจะบอกยกเลิกสัญญาผมต้องเป็นคนบอกคุณไม่ใช่คุณบอกผมเงินทุนผมยังไม่ได้คืนเลยอ่ะเพิ่งได้กลับมาห้าแสนเองแต่คุณมายกเลิกสัญญาแบบนี้บอกจากใจเลยว่าผมวัดดวงกับคุณสุดท้ายผมก็โดนจริงๆถ้ายกเลิกก็เอางี้ไหมแม่ปูนามาหาผมคืนเงินส่วนที่เหลืออีกห้าแสนบาทแล้วก็จบไปเลย
ไม่ค่ะยังไม่มีคำตอบว่าคืนหรือไม่คืนเพราะว่าต้องต้องถามทนายก่อน
ทำไมต้องถามทนายอะคะ
ใช่ค่ะการที่คุณแมนไปลงคลิปแบบนั้นเนี่ยทำให้ผู้ที่เล่นโซเชียลเขามองประมาณว่าแม่ปูนาเป็นมิจฉาชีพได้รับผลกระทบเต็มเต็ม
ตอนแรกอะค่ะที่แม่ปูนามาเอาทุนมาคืน
ยังไม่ได้ทุนไปคืนค่ะคุณปื้มค่ะเอาแต่แค่ปันผลเย็นๆค่ะคุณปื้มใจเย็นๆค่ะถ้าไม่มีคลิปที่ทำให้ผลกระทบกับเราเนี่ยคุณปื้มเชื่อไหมว่าแม่ปูนาจะไปยาวมากตามสัญญาเลย
เรา ปื้มไม่เชื่อ
คุณปื้มมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อเพราะคุณปื้มเป็นเจ้าของเงิน
ยกเลิกสัญญาโอเคงั้นเราไม่เอากำไรจากคุณเลยเราต้องการเงินทุนเราคืนนะคะเมื่อไหร่เราได้คืนนะคะ
ต้องขอปรึกษาทนายก่อน
ปรึกษาทนายเรื่องอะไรคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามก่อนว่าทนายเขาจะให้ไปที่ทางไหน
คืออะไรอ่ะงงปรึกษาทนายว่าจะคืนเงินเราได้ไหมอย่างนี้เหรอ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาหลังจากคุณแมนลงคลิปแล้วอะได้รับผลกระทบเต็มๆ
คือแม่ปูนาจะต้องคืนเงินปื้มเนี่ยจะต้องถามทนายแล้วคือถามเมื่อไหร่อ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าเราเกิดความเสียหายไปแล้วมากน้อยแค่ไหน
มันเกี่ยวอะไรกับเราอะคะ
ไม่เกี่ยวกับคุณปื้มเลยค่ะเกี่ยวกับแม่ปูนาโดยตรงเพราะแม่ปูนาได้รับผลกระทบโดยตรง
มีคนมาว่าว่าแม่ปูนาเป็นมิจฉาชีพแต่พี่แมนไม่ได้พูดว่าแม่ปูนาเป็นมิจฉาชีพเลยสักคำ
ไม่ค่ะไม่ได้พูดแต่ว่าเป็นสารตั้งต้นที่ไปพูดให้เราถูกโจมตีว่าเป็นมิจฉาชีพค่ะสุดท้ายเราก็ต้องไปปรึกษาผู้รู้กฎหมายว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่ปูนาไม่ไม่สะดวกที่จะไป ต่อ
ลองไปคุยกับทนายดีไหมคะว่าจะยังไงต่อ
ได้ค่ะได้ค่ะคุณปื้มเพราะว่าวันนี้ยังพูดพูดอยู่ก็เลยยังไม่โทร
แม่ปูนาคุยกับทนายแล้วว่าทนายว่ายังไงก็โทรกลับมาแจ้งก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะคุณปื้มขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะไม่คืนแหละก็เลยแบบโยงไปเรื่องอื่น
อันนี้ปื้มบอกเลยนะว่าปื้มไม่โอเคในสิ่งที่พี่แมนทำเลยซึ่งปื้มคุยกับพี่แมนแล้วว่ามันไม่มีธุรกิจไหนสำหรับคนที่ไม่มีหลักแหล่งอะไรเลยแล้วก็แบบพูดว่าจะให้อะไรเท่าไหร่เราได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ซึ่งพี่แมนก็บอกว่าเขารู้แต่เขาอยากช่วยเอาแล้วปื้มจะต้องยังไง
แล้วผมก็ทะเลาะกับแฟนไม่คิดว่าการช่วยเหลือคนมันจะทำให้ผมเดือดร้อนจะทำให้ครอบครัวผมมาเกิดแตกแยกเพราะว่าไม่มีใครเห็นด้วยสักคนที่ผมทำในสิ่งนี้ผมแค่อยากช่วยอยากให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปให้คนที่ไม่มีหลักประกันเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งบ้านรถยังไม่มีอ่ะ แล้ววันที่สองเอาตังค์มาด้วยไหม
คุณแมนคิดว่าตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยแม่ปูนามียอดขายไหม
เอางี้แม่ปูนามีเงินเท่าไหร่ครับ
เราจะไม่แจ้งยอดเงินว่าเรามีเท่าไหร่
แม่ปูนาพร้อมจ่ายวันที่สองกันยาเท่าไหร่
ไม่พร้อมค่ะถ้าตราบใดคุณแมนไม่ช่วยเหลือให้แม่ปูนากลับมายืนได้เหมือนก่อนหน้าที่จะทำที่สองเนี่ยแม่ปูนายังไม่สะดวกที่จะจ่ายต่อให้แม่ปูนามีตังแล้ว
ผมเข้าใจแล้วครับไม่มีอะไรต้องคุยแล้วครับขอบคุณนะครับสรุปว่าเขาไม่พร้อมจ่ายผมนะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่จ่ายเงินอีกแล้วด้วยเหตุผลก็คือธุรกิจเขาไม่ดีตั้งแต่ผมลงคลิปผมก็ขอโทษนะครับขอโทษจากใจเลยว่าผมไม่ได้ตั้งใจทำให้แม่ปูนาเสียภาพลักษณ์แล้วแม่ปูนาที่ผ่านมาเขาไม่เคยโกงผมเลยเขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับก็ถ้าใครอยากอุดหนุนเขาก็ไปอุดหนุนได้เลยนะครับ support เขาก็เหมือน support ผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้เงินทุนผมติดอยู่กับเขาอีกห้าแสนบาทครับเขาไม่สามารถขายของได้เลยก็อยากฝาก เอฟ ซี ว่าจริงไหมฝาก เอฟ ซี ทุกคนช่วยสืบกันหน่อยนะครับ หากผมลงคลิปแล้วได้รับผลกระทบจริงผมอยากให้สังคมช่วยตัดสินแม่ปูนาหน่อยครับโชว์ statement ตั้งแต่ผมร่วมทุนให้สังคมเห็นได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้แม่ปูนาขายดีแล้วพอผมลงคลิปไปยอดขายหายไปเลยผมแค่มาช่วยแม่ปูนาครับหากมันเป็นที่ผมผมจะรับผิดแต่ถ้าไม่ใช่แม่ปูนาคืนเงินที่ผมลงทุนไปกลับมาก็พอครับผมยังไม่ได้เงินทุนคืนเลยนะครับสำหรับทุกๆเคสแล้วเคสที่เหลือนะครับขอให้เอาหลักฐาน statement และหลักฐานการทำธุรกิจทั้งหมดเข้ามาคุยกันเพื่อหาทางออกผมให้เวลาถึงกันยายนนี้นะถ้าไม่มีคนเข้ามาผมจะดำเนินการในวิธีการของผมแล้วก็ผมรู้นะครับว่าใครเอาเงินผมไปปั่นบาคาร่าบ้างใครเอาเงินผมไปทำธุรกิจผิดกฎหมายใครเอาเงินผมไปปล่อยกู้นอกระบบผมรู้หมดนะครับรีบเข้ามาคุยกันนะครับก่อนที่ผมจะดำเนินการขั้นเด็ดขาด ตอนนี้เพจผมถูกลบไปเลยน่าจะถาวรเลยด้วยซ้ำฝากติดตามเพจใหม่ผมหน่อยผมตั้งขึ้นมาสองเพจหนึ่งเพจคุณพงษ์เว้นวรรคผู้นำมาตรฐานรถมือสองเพจที่สองก็คือคุณพงษ์เว้นวรรค by เว้นวรรค CEO Man ส่วนเพจสำรองก็จะเป็นเพจพงษ์เว้นวรรคทีมเว้นวรรคอัปเดตรถเข้าใหม่ slash ป้ายปักมูลฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
มิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าเขาก็
ตั้งใจที่มาคุยกับผมเนาะตอนนี้
อ่ะแล้วกระแส ในกระแสบอกว่าแม่ปูนาเอาไป สองล้านสามล้านคุณแมนรบกวนยืนยันหน่อยว่าแม่ปูนารับทุนไปจากคุณแมนกี่ล้าน
แม่ปูนารับเงินจากผมไปหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ครับ
ในมุมแม่ปูนานะเข้าใจคุณแมนตรงไหนรู้ไหม
ครับ อืม
จะมีกลุ่มผู้ ผู้ร่วมชะตากรรมไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเอาเงินทุนคุณแมนไป
อืม
นะ
อืม
เท่าที่แม่ปูนามีข้อมูลอยู่ในมือตอนนี้เกินสิบล้าน นะเกินสิบล้านแม่ปูนาเข้าใจว่าคนส่วนนั้นอะที่เอาเงินคุณแมนไปแล้วเขาผิดสัญญาเอ่ยเขาไม่คืนเงินเอ่ยแล้วเขาอะไรเอ่ยมุมนั้นนะมุมนั้นแม่ปูนาเห็นใจคุณแมน
อืม
อ่าแต่คุณแมนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการทำคลิปของคุณแมนคุณแมนอาจจะหมายถึงเคสนั้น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 หรือเปล่าแต่หนึ่งในนั้นคนที่เขาสงสัยคือมันคือแม่ปูนาไง
ครับ
จนต่อมาเมื่อวานนี้ครับแม่ปูนาเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ว่าตนเห็นคุณแมนเนี่ยโพสต์ว่าต้องการร่วมลงทุนและช่วยเหลือนักธุรกิจคนไทยให้ยอดเติบโตตนจึงได้มีการเสนอแผนงานให้ทางคุณแมนรับฟังเพื่อรับทุนโดยมีการเสนอขอทุนหนึ่งล้านบาทเพื่อแลกกับเงินปันผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินต้นซึ่งผ่านไปหนึ่งเดือนคุณแมนสนใจและได้นัดพูดคุยเซ็นสัญญาร่วมลงทุนหนึ่งล้านบาทโดยต้องแบ่งผลกำไรให้คุณแมนคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนในวันที่สองของแต่ละเดือนจากนั้นตนได้มีการนำเงินปันผลของเดือนกรกฎาคมคือเดือนแรกไปให้กับคุณแมน สองแสนห้าหมื่น บาทซึ่งวันนั้นคุณแมนเห็นว่าธุรกิจไปได้คุณแมนได้บอกตนว่าจะเพิ่มทุนให้ตนอีกหนึ่งล้านบาทแต่ต้องเอาเงินปันผลเดือนต่อไปมาให้คุณแมนก่อนเดือนต่อมาวันที่สองสิงหาคมตนได้เอาเงินปันผลไปให้คุณแมนแต่คุณแมนกลับคำบอกว่าจะไม่ไปต่อกับแม่ปูนาแล้วและจะไม่ให้เงินอีกหนึ่งล้านบาทเนื่องจาก เอฟ ซี บอกมาว่าไม่ควรสนับสนุนแล้วก่อนจะยื่นข้อเสนอว่าหากเอาเงินปันผลอีกเดือนมาให้จะพิจารณาอีกครั้งแต่เมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาจู่ๆคุณแมนได้มีการโพสต์คลิปลักษณะว่าดูว่าแม่ปูนาเนี่ยจะไปต่อได้หรือไม่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาซึ่งในคลิปคุณแมนไม่ได้บอกว่าแม่ปูนาเป็นมิจฉาชีพแต่ตนมองว่าเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้แม่ปูนาโดนคอมเมนต์ด่าว่าเป็นมิจฉาชีพและโดนด่าต่างๆนานารวมไปถึงโดนทักมาด่าทุกช่องทางจนมีผลกระทบต่อธุรกิจขายของไม่ได้จนเมื่อหกวันต่อมาตนขายของไม่ได้จึงตัดสินใจติดต่อทนายว่าต้องการยุติสัญญาและขอคืนเงินให้กับคุณแมนซึ่งทนายได้ทำการส่งโนติสให้กับคุณแมนและให้ตนเนี่ยไปเจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องการคืนเงินแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมคุณแมนได้มีการโทรมาสอบถามเมื่อวันที่สองกันยายนพร้อมที่จะจ่ายเงินหรือไม่แต่ตนไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินจึงอธิบายว่าตนขายของไม่ได้เลยเพราะได้รับผลกระทบหลังคุณแมนมีการโพสต์คลิปไปแต่ทางคุณแมนก็ยืนยันว่าจะเอาเงินคืนเท่านั้นส่วนตัวจึงขอปรึกษาทนายซึ่งหลังปรึกษาทนายแล้วตนก็ได้มีการโทรกลับไปหาคุณแมนคุณแมนบอกว่าผมพร้อมทำคลิปขอโทษแม่ปูนา ถ้าผมทำให้แม่ปูนาเสียหายตรงนั้นแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกสองวันคุณแมนกลับลงคลิปว่ายกเลิกให้ทุนทุกกรณีเพราะที่ผ่านมาให้ทุนไปแล้วโดนโกงทุกเคสมีปัญหาทุกเคสไม่ได้เงินคืนทำให้คอมเมนต์คิดว่าเป็นตนและโจมตีตนมากกว่าเดิมจึงทำให้ตนเกิดอารมณ์และได้ขออนุญาตเข้าไปคุยกับคุณแมนเพื่อหาข้อยุติโดยได้มีการเข้าไปพูดคุยกันในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมโดยคุณแมนบอกว่าตนไม่เอากำไรแต่จะขอคืนเงินต้นให้ครบซึ่งเหลืออีก ห้าแสน บาทซึ่งส่วนตัวยืนยันจะให้คืนแต่ตอนนี้ตนได้รับผลกระทบจากคลิปของคุณแมนทำให้เดือนสิงหาคมไม่มียอดขายเลยจึงขอให้คุณแมนดึงยอดเดือนสิงหาคมให้ โดยการเอาสินค้านี้มาขายในมุมของคุณแมนตามที่เคยบอกว่าจะช่วยเรื่องการตลาดการดันยอดโดยตนจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณแมนแล้วขายได้กำไรยังไงก็เอาเงินมาให้ตนและหัก ห้าแสน บาทไว้แต่คุณแมนปฏิเสธเพราะติดเรื่องบัญชีจึงขอให้ตนเปิดบัญชีใหม่และคุณแมนจะโพสต์ขายให้เพื่อให้ เอฟ ซี สนับสนุนและซื้อของตนและหากตนได้ยอดแล้วก็เอาเงินคืนให้คุณแมน ห้าแสน บาทหลังตกลงกันแล้วตนได้ทำการเปิดบัญชีแต่คุณแมนไม่ได้มีการโพสต์ขายให้แต่กลายเป็นว่าโพสต์คลิปล่าสุดที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้แม่ปูนาเปิดเผยนะครับว่าหากคุณแมนไม่โพสต์คลิปต้นเรื่องตนไม่มีเจตนาจะยกเลิกสัญญาและพร้อมจะทำตามสัญญาทุกเดือนแต่ตอนนี้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วตนได้รับผลกระทบทางด้านการค้าขายและก็สภาพจิตใจจนตนเนี่ยไม่กล้าออกไปขายของที่ตลาดพร้อมยืนยันว่ามีเจตนาจะคืนเงินให้แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดยอดขายจึงไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนไปคืนซึ่งต้องมีการเจรจาอีกครั้งหรือไม่ยืนยันว่าตนนำเงินหนึ่งล้านบาทมาลงทุนจริงทำจริงตนอายุห้าสิบปีแล้วตนจะมองการทำธุรกิจตลอดว่าจะต้องออกดอกออกผลและต้องทำได้จริงแต่ที่บอกว่าตนจะต้องเอาเงินคุณแมนมาคืนคุณแมนนั้นเป็นไปไม่ได้ทั้งนี้ส่วนตัวต้องการให้คุณแมนกู้คืนชื่อเสียงของตนคืนมาด้วยโดยการทำคลิปแก้ต่างเพราะก่อนหน้านี้ลูกค้าของตนกว่าครึ่งหนึ่งเป็น เอฟ ซี ของคุณแมนแต่หากมีการเจรจาแล้วไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ตนก็ขอทำตามสิทธิขั้นพื้นฐานที่พึงมีซึ่งก็ต้องไปดูข้อกฎหมายว่าตนจะทำอะไรได้มากน้อยเพียงใดเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นควรจะจบตั้งแต่หลังบ้านที่มีการเจรจากันแล้วขณะเดียวกันครับข่าวสดออนไลน์ได้มีการติดต่อไปยัง CEO แมนปรากฏว่าผู้ช่วยของคุณแมนแจ้งว่าตอนนี้คุณแมนยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆแต่จะทำคลิปชี้แจงลง TikTok ของช่องตนเองซึ่งตอนนี้คุณแมนสภาพจิตใจยังคงปกติดีและเชื่อว่าหากมีการชี้แจงแล้วเรื่องจะจบทั้งหมดขณะที่เรื่องนี้ครับล่าสุดนะครับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ครับก็ออกมาอัดคลิปนะครับโดยบอกว่าแม่ปูนาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ขอให้ทนายเนี่ยช่วยพูดกับเจ้าหนี้ให้หน่อยเรื่องเงินทุนหนึ่งล้านบาทเพราะตอนนี้แม่ปูนาเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการเงินไอ้เราก็สงสารก็เลยให้ยื่นโนติสไปแต่พอเราเห็นคลิปก็ต้องบอกว่าใครพูดอะไรกับทนายไพศาลไม่หมดตายทุกรายและก็บอกด้วยนะครับว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
งี้เอาชัดๆตรงๆเลยกับพี่ไพศาลนะคือแม่ปูนาเนี่ยตั้งแต่ออกเทปในคราวของศิลปินท่านหนึ่งนะแล้วก็มีการคนสงสารเห็นใจให้เงินให้ทองไปนะครับในรายการดังรายการหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้ติดต่อทนายไพศาลอีกเลยอ่าอันนี้ก็มีมามาติดต่ออยู่ก่อนหน้านั้นสองสามเดือนคือเอามันปูมาให้ที่ออฟฟิศไม่ค่อยมีเวลากินก็หายไปจนเขามาขึ้นรายการดังอีกครั้งเขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาไปได้เงินได้ทองจากคราวนั้นมายังไงแล้วตอนนี้ธุรกิจไปยังไงอ่าแล้วก็มาขึ้นขึ้นรายการดังอีกครั้งเรื่องอะไรเราก็ทราบจากสื่ออย่างเดียว
อืม
จนล่าสุดเนี่ยเข้ามาหาที่เก้าสิงหาหกแปด
อืม
เนี่ยทำธุรกิจปูนาฟ้าใสอยู่นะครับเราก็ถามความสบายดีอะไรของเขาเห็นว่าคุณไปเป็นข่าวเป็นข่าวไปเป็นหนี้สินเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยก็บอกธุรกิจเขาขาดสภาพคล่อง
อืม
เขาเนี่ยอยากหาคนลงทุนร่วมลงทุนหรือหาในทุนง่ายว่าเหมือนจะชวนลงทุนอ่ะเอาหลักประกันไว้แต่ผมผมไม่ได้สนใจคือมา
กลับไปชวนลงทุนนั่นแหละ
มาชวนลงทุนแต่เหมือนว่าจะมาปรึกษาปัญหาด้วยอันนี้ก็เริ่มเล่าปัญหาว่าเขามีเอ่อเอ่ออะไรนะร่วมทุนเอาสัญญามาให้ดูกับผู้ร่วมทุนหุ้นส่วนร่วมทุนรายหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเขามีการผู้ร่วมทุนรายนี้หุ้นส่วนรายนี้ลงทุนมาให้หนึ่งล้านโดยมีเงินปันผลเนี่ยโดยตกลงกันให้ให้เดือนละสองแสนห้าคือลงทุนหนึ่งล้านนะแต่ให้ปันผลเดือนละสองแสนห้าต่อเดือนนะ
อ่า ครับ อ่า อืม อืม อืมอีกแล้วในสัญญาในระบุกี่เดือนนะ
อ่า เออผมไม่ได้ดู
อืม
อาจจะปีนึงแต่เพียงแต่ว่าเขาพูดอย่างนี้
อืม
อ่าอันนี้ฟังแม่ปูนาเล่าฝ่ายเดียวนะต้องให้ความเป็นธรรมฝั่งนู้นเขาด้วยนะสองฝ่ายนะแต่เขาเล่าให้ทนายฟังแบบนี้สองแสนห้าต่อเดือนแล้วเขาก็พูดว่าเดี๋ยวถ้าธุรกิจเนี่ยมันดูแล้วมีลู่ทางเนี่ยเขาจะลงทุนอีกหนึ่งล้านอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของแม่ปูนาที่พูดถึงหุ้นส่วนบอกแบบนี้
อืม ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยแม่ปูนาเนี่ยได้ให้เงินปันผลสองล้านไอ้สองแสนห้าเนี่ยเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองให้ไปเดือนที่สองเป็นห้าแสนแล้วนะแต่ผู้ลงทุนรายเนี้ยหุ้นส่วนเนี่ยลงทุนหนึ่งล้าน
อืม
อันนี้เหมือนว่าแม่ปูนามาเล่าทนายฟังว่า ผู้ลงทุนรายนี้หุ้นส่วนเนี่ยก็ไปถาม เอฟ ซี เขาว่าควรจะลงทุนกับแม่ปูนาต่อไหมผู้ลงทุนรายเนี้ยเขาก็เกิดความไม่อยากลงทุนแล้วไม่มั่นใจหรืออะไรก็ตอบแทนเขาไม่ได้เขาก็เลยขอทุนคืนแล้วก็ถามเท่าไหร่เขาบอกหนึ่งล้าน พร้อมกับเงินปันผลที่จะต้องให้ปันผลเดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ยอีกสองแสนห้า
อืม
ซึ่งให้จ่ายในคราวเดียวคือหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเขาก็จะไม่ลงทุนต่อในหนึ่งล้าน
ครับ
แม่ปูนาเขาก็เลยพูดทนายว่าเขาก็เหมือนล้มจะไปลงทุนบ่อปูเพิ่มอะไรที่ว่าจะได้ทุนหนึ่งล้านจากหุ้นส่วนรายเนี้ยเขาก็บอกเลิกไปทีนี้เขาก็ล้มเลย
อืม
แต่เขาเนี่ยมาหาทนายด้วยเหตุผลคือบอกว่าเขาสัญญาให้ดูว่าสัญญาเนี้ยมันบอกว่าเขาเนี่ยถูกจำกัดว่าสัญญาเนี้ยบอกเลิกได้ฝ่ายเดียวโดยหุ้นส่วนที่ลงทุนหนึ่งล้านเนี่ยแม่ปูนาไม่สามารถบอกเลิกได้
อืม อืม
แล้วแม่ปูนาก็อ้างกับทนายว่าเขาบอกว่าจะต้องจ่ายทั้งเงินทุนหนึ่งล้านพร้อมกับเงินปันผลสองสองแสนห้าเป็นหนึ่งล้านสองแสน
อืม
ห้าหมื่นบาทไม่รวมอ่ะไอ้สองแสนห้าสองแสนห้าห้าแสนที่จ่ายแล้วนะก็มาแบบน่าสงสารผมเท่ายุ่งเหยิงมาเลยว่าเขาหมดทางแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเขาไม่รู้จะพูดกับเจ้าหนี้ยังไงอยากให้ทนายเนี่ยโทรคุยตอนนั้นนะเราก็บอกเราไม่รู้จักเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม อืม
ถ้ามันอ่อนขอร้องเขาดีๆเขาบอกว่าเขาพูดแล้วอะไรแล้วมันไม่เป็นผล
อืม
เราก็สงสารนะเราก็เห็นว่าคนเรามันผิดพลาดได้กับตัวกับใจก็บอกเอางี้สิ่งที่ทนายช่วยได้ก็คือทำเป็นกระบวนการกฎหมายออกเป็นโนติสไปให้เขาแล้วกันก็เป็นขอยุติแล้วก็ขอชำระเงินเงินทุนคืนแล้วขอบอกเลิกไปในตัวแล้วก็ขอไกล่เกลี่ยแล้วทุนเงินสักบาทไม่เอาเลยตั้งแต่แม่ปูนาเคสก่อนนะละ
อืม อืม
ก็ไม่เคยไปยุ่งติดต่อเงินบาทเดียวหุ้นลงเลยไม่มีทนายไม่ยุ่งคิดสร้างคิดอะไรไปเราก็มองว่าแล้วฝ่ายเจ้าหนี้เอ๊ะไม่ได้เจ้าหนี้หุ้นส่วนก็จะได้ทุนคืนด้วย
อืม อืม
มันเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายให้เขามาไกล่เกลี่ยกันเพราะว่าปูนาบอกว่าหาเงินหนึ่งล้านสองแสนคืนไม่ได้ถามว่าอ่าแล้วถ้าไกล่เกลี่ยกันเนี่ยสัญญามันบอกเลิกได้ไม่ใช่ฝ่ายนั้นบอกเลิกได้ฝ่ายเดียวเราก็บอกเลิกได้ไกล่เกลี่ยคุณหาได้เขาเท่าไหร่เขาบอกมีค่ะอย่างน้อยๆสองแสนห้าห้าแสน
อืมแล้วขอคืนทุนเนี่ยตัวเลขมันจะต้องอยู่เท่าไหร่ไอ้ห้าแสนสองแสนห้าที่จ่ายไปแล้วสองงวดมันเป็นเงินห้าแสนเนี่ย
คำว่าขอคืนทุนมันชัดไงเขาร่วมทุนแล้วก็มีสัญญากันว่าเขาขอคืนได้ฉะนั้นถึงแม้คุณจะจ่ายไปแล้วห้าแสนนะคุณก็ต้องจ่ายคืนเขาหนึ่งล้านเพราะเขาไม่ได้ระบุความเสี่ยงร่วมกับคุณนะ
อ่า อืม
พี่ยังไม่รู้เรื่องพี่เห็นว่อนโซเชียลเลย
อ๋อ
แล้วที่พี่เห็นที่ขำตรงไหนรู้ไหมที่บอกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมที่นึกได้คำเดียวเลยกรรมุนาวัตติโลโก
อืม
พูดกับทนายไพศาลเนี่ยพูดถ้าไม่ตรงข้อเท็จจริงตายทุกรายนะคือสิ่งที่ทนายฟังมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ในแม่ปูนา
อืม
ทนายบอกให้ไปคุยกับเขาดีๆไปร้องขอไปขอเขาด้วยความสุภาพ
อืม
แต่เสียงเนี่ยแล้วได้ตกลงกับทนายไว้ว่าสามารถหาเงินจ่ายก็ได้สองแสนห้าถึงห้าแสน
อืม
แต่ในคลิปที่เขาพูดทางฝ่ายนั้นเขาอ้างอ่ะที่ว่าโซเชียลยอมรับเงื่อนไขนะเอามาคืนเขาห้าแสนจบเขาก็แฟร์นะ
อ่า อ่า
แล้วจริงๆเขาจะเอาล้านคืนก็ได้แต่แม่ปูนาบอกว่าอ๋อค่ะค่ะคุณไปไลฟ์สดอย่างนี้อย่างนี้ค่ะเสียงแข็งใส่เขาเสร็จบอกเดี๋ยวต้องถามทนายก่อนค่ะ
อืม อืม
อ้าวทีนี้ก็คือเอาทนายไปเป็นเครื่องมือหรือเปล่า
อืม
แล้วนี่เป็นไพศาลด้วยสนุกเลยโนติสมันก็ระบุชัด
อืม อืม
ถ้อยคำข้อความที่เขามาหาพี่เงินสักบาทพี่ก็ไม่เอาตั้งแต่คุณได้รับความเห็นใจจากประชาชนคราวนั้นคราวนี้คุณไม่เคยมาหาเราเลยทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกหลักความสุจริต
อืม อ่า
คนเราอ่ะพี่ถึงบอกภาษาชาวบ้านแล้วกัน เวลาร่ำรวยมีเงินทองเนี่ยไม่เคยติดต่อมาหรอก
อืม
อันนี้พี่พูดลอยๆนะไม่ได้ว่าใครนะอ่าก็คือตอนแต่พอเดือดร้อนเนี่ยมาได้
อืม อืม
ซึ่งในลักษณะเดียวกันพี่ก็จะฝากถามไปยังแม่ปูนาเนี่ยว่าไอตอนที่มีประชาชนให้ความเห็นใจเข้าใจสงสารเนี่ยเห็นหายไปเลยไม่หาทนายหายไปนานมากนะหลายเดือนเอาอ่องมันปูมาฝากแล้วก็แจกคนไปหมด
อืม
หลังจากนั้นไปทำธุรกิจกับใครยังไง ก็ไม่รู้เรื่องไปขึ้นรายการอีกครั้งเราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
สุดท้าย เดือดร้อนมาเรื่องนี้แล้วก็กลายเป็นเอาทนายเนี่ยไปอ้างแต่ไม่เอ่ยชื่อเฉยๆแต่โนติสมันก็บอกชัดมันมาจากบริษัททนายไพศาลน่ะ
อืม อืม
ซึ่งเราช่วยเงินสักบาทก็ไม่เอานั่นหมายความว่าเอาทนายเป็นเครื่องมือหรือเปล่า
อืม
แล้วทนายบอกคุณว่าไงเราสอนคุณไปว่าผมใช้คำว่าสอนเลยนะเขาต้องรู้ตัวเป็นอย่างดีผมบอกว่าคุณพูดกับคนอื่นเขาดีๆพูดอย่าเสียงดังอย่าตะโกนข้างพูดด้วยความสุภาพ
อืม
แล้วยิ่งเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่ไหวขาดสภาพคล่องคุณพูดกับเขาดีๆกลับกลายเป็นว่ากลายว่าฝั่งนู้นเขารับเงื่อนไขแล้ว
อืม อืม
คุณก็บอกอ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะขอถามทนายก่อน
อืม
โอ้แสดงว่าไพศาลนี่ จะไปข่มเหงใครได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่เกี่ยวเลยเอามาพูดกันต่อหน้านะเนี่ยทั้งฝั่งเขาตอนนี้ฟังแต่ฝั่งปูนายังไม่ฟังฝ่ายนู้นแต่มองเจตนาฝ่ายนู้นเราก็เห็นแล้วว่าพอเขาเห็นโนติสเขาก็รับหลักการเนี่ย
อืม
แต่ทำไมแม่ปูนาที่บอกจ่ายให้ได้สองแสนห้าแสนไม่ทำกับอ้างทนายเอาเงินเขาได้วันเอาเงินเขาได้เนี่ยพูดกับเขาเนี่ยอ่อนน้อมสุภาพมากเลยแต่วันจะคืนเขาที่เสียงเปลี่ยนเลยในคลิปเสียงนะผมพูดด้วยว่าเป็นหนี้ต้องจ่ายนะ
อืม อืม
ชัดไหม